ต้องโผบิน บอยบินด้วยใจอาวรณ์ หาที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสา ริกา เพราะข้า
ในห้องกลางแจ้งนุ่มๆ
ต้องมาโน่นแหละเพราะว่าผมจัดงานหน้าบ้าน
ไอ้นั่นมันประเภทรถแห่
เออ ไอ้โทรศัพท์เออ
สายทีวีสายโทรศัพท์สายทีวี
โน้ตบุ๊กมันใส่ได้ตัวเดียวกันเออ
มันมันตัวเดียวกันนะ คือคือสายตัวนั้นอ่ะมันจะใช้ได้หมดเลยใช้ได้ทั้งโทรศัพท์โน้ตบุ๊ก
เออ เพราะว่าโน้ตบุ๊กผมมันวางอยู่ในตู้อยู่ของมันอยู่แล้ว
แล้วก็ ใช่ใช่ทีวีตัวเดียวกันหมดเลยเป็นสายตัวเดียวกันหมดเลย
ลายสนนอกอะ
อืม
แต่มันลายสวย
เนี่ยไปไปเสียบข้างเข้าเข้าด้านหลังได้เลยเป็นทีวีแต่ถ้าเราเราไม่มีมิกไปเสียบข้างหลังปลี
อ่า แต่ว่าผมเอาไปเสียบ นี่ ไอ้นี่ไปเข้าปีไง
ไปเข้าปลีด้านหลังด้านหลังมีมีที่เสียบ
ใช่บลูทูธนั้นก็ไม่เกี่ยวกันนะที่ว่ามัน
บลูทูธก็เชื่อมต่อเข้าที่ปลีได้เลย
อืม
เชื่อมต่อเข้าที่ปลีได้เลย แต่ว่าที่
แต่ว่าถ้าว่าออกนี่เรากดนี่มันไปโชว์ไหมตัวหนังตัวหนังสือ ตัวที่จอมัน
ที่
จอจอของปี
เอ่อมันมันจะมีบอกอย่างนี้นะนี่นี่
เนี่ย ที่จริงมันจะขึ้นตรงนี้นะเออ
นี่นะนี่นะบลูทูธนะ
เออเนี่ยพอเรากดตัวเนี้ย
อ่า นี่เนี่ยอันนี้บลูทูธนะ
เราต้องไปกดโหมด
เราเดี๋ยวเราเราเชื่อมต่อบลูทูธก่อนเราหาที่โหมดเนี่ย
เออ เออไปกดที่โหมด
อ่านี่บลูทูธขึ้นแล้ว
อ่านะกดออก
เราก็เชื่อมต่อบลูทูธยี่ห้อนากาชิขึ้นอย่างนี้เลยที่บลูทูธจะเป็นยี่ห้อนากาชินะ
อ่า
ขึ้นต่อลูกค้าก็เชื่อมต่อเลยพอลูกค้าเชื่อมต่อเนี่ยเชื่อมต่อปั๊บตัวหนังสือเนี่ยมันจะหยุด
แต่ถ้าเรากดเอง มันจะนิ่ง
แต่ถ้าเรามาใช้ทีวี ไปใช้ทีวีนะเราก็มากดเข้าข้างหลังนี้
อ๋อตามสัญญาณนั้นออก
เข้าเรามาเสียบเข้าที่
ทีวี อืม
ที่ที่ข้างหลังที่เหลือไว้สองรู ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณเพราะเรายังไม่กดออก เนี่ยกด
อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เนี่ยสัญญาณมาแล้วนะเนี่ยนี่คือมีสัญญาณแล้ว
ครับผมจะต่อ ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ จากโน้ตบุ๊กเข้าทีวีเลย
อ๋อได้ได้ได้อย่างนั้นก็ได้ฮะได้เหมือนกัน
แต่ว่า ไอ้สายตัวนี้ผมจะไปต่อจากโน้ตบุ๊กมาเข้าพี
เข้าปรีได้จากโน้ตบุ๊กใช่ได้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 เหมือนกัน
แต่ว่ามันต้องมาเข้าคู่ใช่ไหม
อะไรฮะ
แล้วมาเข้าคู่อ่ะ
เข้าเข้าคู่แต่ว่าอันนี้มันเป็นหัว
ไอ
สามจุดห้า นะ เขาเรียกหัว
จาก
สามจุดห้า
มาจากโน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กคือตัวเดียวกันหมดเลยฮะ
เออแล้วแต่ว่าพอมาเข้าพี
ทีวีโทรศัพท์มาเข้าที่ปีข้างหลังตัวนี้ ซี ดี อาร์
เออ
ซี ดี แอล
input เออมาเข้า input เออ
นะใช่ input เนี่ยเนี่ยเข้าตัวนี้เลยที่ว่าจะมีเหลือแค่ไว้ให้
หมดแล้ว เออเนี่ย
ทุกอย่างรายละเอียดอยู่ใน หมดเลยแล้วก็อยู่ในคู่มือมี เอต้อยจะอธิบาย
ไม่รู้ว่าถ้าอธิไม่ไม่ถูกก็โทรมาหาเฮียต้อยแล้วกัน
สแกนที่นั้นนั้นได้เลยสแกนในในนั้นได้เลย หรือถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ยังไม่เข้าใจอีกโทรมาหาแอดมินได้เลย รับตลอด ไม่ต้องเกรงใจ
เบอร์เบอร์ที่ลงไว้ในคลิปใช่ไหม
ใช่ใช่หนึ่งสามเพิ่มสายห้าเมตรเพิ่มสาย โน้ตบุ๊กสามร้อยอาจจัดส่งเลย
แค่ร้อยห้าสิบบาท
ส่งไปที่พังงานะ ก็คือคือส่งให้ฟรีครับ ส่งให้ฟรีฮะ
ถ้าถ้าสายสิบเมตรนี่เราต้องเพิ่มอีกอ่ะมันมันสิบเมตรมันสี่สิบแล้วก็เขาให้เราแปด
อีกห้าเมตรไง ก็ชื่อ
อ่า
ก็เท่ากับเราต้อง
ไม่ใช่ แปดสี่สามสอง
แปดสามยี่สี่สองร้อยสี่สิบบาท
สามร้อยสามเอ่อ
สี่เส้น
เก้าร้อยหกสิบอ่ะ
ใช่ค่ะเก้าร้อย
เออ เอาห้าเมตรก็พอ
สเปคคอน
เออ
คือคือถ้าลูกค้าสั่งต่างหาก
อ๋อมี
มีหัวให้แล้วก็มี
เส้นละเท่าไหร่
ยี่ห้อนากาชิเส้นหนึ่งสายหนึ่งจุดห้าเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องถามเด็ก
สามร้อยใช่ไหมเส้น
ไอ้ไอ้นี่สิบเมตรสิบเมตรน่าจะมีห้าร้อยมั้ง
เออ แต่หัวมันอีกอะ
พร้อมหัว
ไม่เขาพร้อมหัวให้เขาขายเป็นเส้นเขาขาย
พร้อมหัวไปเลยฮะ
แต่ห้าห้าเมตรนี่น่าจะพอ
เป็นเส้น เอาห้าเมตรไปก่อน
ถ้า เอา
อืม
แล้วเดี๋ยวมาซื้อใหม่
อันนี้เราเพิ่มอีกสามร้อยหกสิบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสายเก่ามาเปลี่ยนเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไม่เป็นไรช็อตก็ช็อตด้วยกัน
ยกรถไหวไหม บ้านดึกหนักขึ้นสูงไหมล่ะ
ไม่สูงไม่สูงจะยกถ่ายไปใส่อีกคันหนึ่งอะ
อ๋อสบายมันมันไม่หนักเท่าไหร่
โอ้เฮียต้อยถามนิดนึง
ครับ
แอมตัวเนี้ย
ฮะ
ผมมีโน้ตบุ๊กอยู่เนี่ยเวลาผมเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยผมสายมันมีเสียบเสียบเข้าโน้ตบุ๊กแล้วจะต้องมาเข้าแอมเนี่ยนะ
มาเข้าที่ปรีไม่เข้าปรีก็เข้ากับมิกตัวนี้แหละตัวนี้เลยนี่เลยนี่เลย
อ่ะปี ตัวไหนรูไหน ไอ้รูเสียบสองตัวเนี่ยนะเข้านี่เลยนะโอเคงั้นจบ
ใช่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  ที่ที่เสียบเมื่อกี้นี่แหละให้ลูกค้า
ที่ที่ผมเล่นอยู่ผมเสียบไอ้อีกอีกอันหนึ่ง
ใช่ใช่เอานี่ไปเลยอ่ะให้
แต่ที่ผมทำ อ่า เดี๋ยวเดินใส่นู้นไป
เปิดดู ได้ได้ได้ ถ้าถ้าจะเพิ่มเป็นสี่ต้องต้องมีต้องใช้ power ตัวนี้
เอาไว้อีกตัวหนึ่ง
อืมอีกตัวเป็นขับสเตอริโอ มาเพิ่มทีหลังได้ ขับรถมาเที่ยว
ไอ้ไอ้ ไอ้ตัวนั้นสามพันไอ้ตัวนั้นสามพันกว่าใช่ไหม
ขับรถมาหลง ใช่สามพันฝ่า เป็นสี่คูณสี่
เฉพาะ power อย่างเดียว
อ่าเอามาทำเป็นสเตอริโอ เพิ่ม power อีกตัวทำเป็นสเตอริโอเป็นสี่คูณสี่เพราะสี่คูณสี่ยังไงก็ต้องเป็น power สองตัวอยู่แล้ว
รับได้รับได้เต็มที่
อืมเต็มที่รับประกันหนึ่งปีด้วย ตัวมันเป็นตัวนี้ครับ
power อย่างเดียว
อ่ามันเป็นตัวนี้ ตัวห้าสี่
ไม่มันมันมีมันมี power แปดร้อยกับพันไม่เหรอ
ตัวนี้มันพัน
พัน
แปดร้อยไอ้ตัวหลัง
ถ้าแปดร้อยมันตัวตัวที่ลูกค้าเอาไป
อ่า
ถ้าจะไปเพิ่มอีกตัวนี้ต้องเอาตัว
มันแปดร้อย
แปดร้อยพอไหม
ตัวนั้นน่ะทำสี่คูณสี่เลยฮะ
น่าจะ
ทำสี่คูณสี่เพราะว่ามันเสียงกลางมันสิบนิ้วเองเฮียต้อยทำสี่คูณสี่อยู่แล้ว ทำเป็นชุดสี่คูณสี่อยู่แล้วตอนนี้เฮียต้อยมาทำเป็นสองคูณสอง
ตอนนี้จะเอาไปตัวไอ้ตัวนี้ตัวเดียวก่อน
จะได้ได้กี่ตัวก็ได้
แล้วจ่ายจ่ายใช้ สแกนจ่ายได้ไหม
ได้ได้ยังไงก็ได้ฮะได้เอาตัวนี้มา
โอนได้เออ
โอนได้หมด
เนี่ยเอาตัวที่ลอง
เงินสดก็ได้สแกนก็ได้โอนก็ได้
โอนโอนโอน
แถมสายสัญญาณให้ไปด้วยสองเส้น
ไอ้
อ๋อได้ได้ลำโพงรุ่นเก่าก็มีข้างหลังเสียบ
ใช้ใช้เสียบเอา
ใช้ใช้ใช้หมุนเอาเนี่ยเสียบเอาสายมาเสียบ
ดำแดงวะคะสายดำ
ดำแดงฮะ ชุดนั้นไม่มีเดี๋ยวแถมตัวเฮียต้อยไป
มิกมาใส่
เอา mix เข้านี่เลยสายสัญญาณที่แถมไปให้เนี่ย
เท่านี้คู่ คู่นี้เลยใช่ไหม
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย สายสัญญาณที่ที่ที่แถมไม่ให้เข้า mix เลย นี่
อ๋อไอ้นี่เหรอ
เนี่ยสายสัญญาณที่แถมไม่ให้เนี่ย ไปเข้า mix ได้เลย
พันเท่าไหร่นะหกร้อย
สี่พันหกร้อยสี่เก้าสิบบาท สติ๊กเกอร์อยู่ที่ อยู่ที่หลัง power ถ้ามีอะไรก็มี ชื่อบริษัท ชื่อ
ตอนนี้ add ไลน์ไว้แล้ว
เออ เนี่ยมีเบอร์โทรอะไรเนี่ย
ก็เพิ่มไลน์ด้วยนี้ได้
ใช่ใช่ไลน์อะไรติดต่อต่อ
อันนี้ไลน์ติดต่อกันแล้ว
ได้ได้ได้
เขาส่งไปเสร็จ
อ่ะเอาเหล็กฉาก
เหล็กฉาก
เชื่อมเชื่อมเป็นกรอบ
เพื่อเป็นกรอบแล้วก็ติดติดล้อสี่ล้อ
ติดล้อสี่ล้อ
ล้อแบบหมุนได้
ล้อแบบหมุนได้
นะ
สี่ล้อ
กลับแล้วเฮีย
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ลองก็ได้ค่ะ
ฮะ
ลองดู
เออผมเอาตัวเล็กมาตัวนึง
หมายเลขบัญชี